เสือเสือ อุ้ยปลาดุกใหญ่พี่น้องปลาดุกใหญ่ โดนแล้วโดนแล้วพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ ว้าย ปัดที่โทพี่น้องเอ้ย พอดินบลึมลึม ปลาเสือน้อย ดื้อดื้อดื้อ เสือน้อย สบายดีพี่น้องสบายดีซีที่หักแพง กันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอล สบายดีน้องโตโน่
สบายดีป่ะลุง
อ่าเธอไปทางไหนมื้อเนี่ย
ไปใช้เบ็ดป่า
จะเบ็ดปลา
อืมสิพยายามเลย
ฮะ สิพยายามเนาะ
อืม
พากันใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกับน้องโตโน่ ใส่แล้วแล้วก็พากันตามเหยื่อขึ้นมาได้ปลาเค็งจักโตตัวนะโตโน่
ได้ เจ็ดแปดตัว
สี่บ่เฮ้ยเจ็ดผู้ปาดโธ่
เจ็ดแปดตัวเนี่ย
เอานั่นได้สามตัวตัวตัว
ตัวใหญ่เลย
ตัวที่สามนะหัวขาด บไดถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะตอนใส่ขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย มันยากบ่ลุงพุงผู้พี่น้องเอ้ยตอนใส่นะ เลยบไดถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งตอนยามเนาะตัวน้องเนาะ
เออเออ
ถ้าถือ ปลาดุกใหญ่แล้วเอิ้นเอาเด้อ
เออเออ
ไปคนละซอยพี่น้องเอ้ยกับน้องโตโน่ เบ็ดน้องโตโน่บ่แม่น เจ็ดแปดสิบผู้บ่ <laughs> เบ็ดหลายมื้อนี้น้องโตโน่ว่า ของปอมินี่ประมาณห้าสิบปลายพี่น้องเอ้ยห้าสิบห้าห้าสิบหกหลังนี่แหละมันขาดน้ำแน่มือนะยังบ่ได้แยกเติม ไปไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง อ่ะถือปลาเขาใหญ่รุดเลย ไปรุ่นน้ำกันไปรุ่นน้ำกัน หลังแรกพี่น้องเอ้ยหลังแรกแหกมันบ่ได้หรือนั่นใด เบิ่ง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 เป็นยังไงหลังแรกแหกมันอยู่บ่ ป่ายังพี่น้องถือดินดุมๆอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้โหพี่น้องเอ้ย หลังแรกก็แหกมันเลยนี่ ปลาเข็งไง โอ้ แป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึงตั้งกล้องก่อน อึบ หลังแรกก็แหกหมานโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เข็งไงปลาเข็งไง โอ้มันมามันมาอีหลาอีนาง โอ้โห พี่น้อง ตัวเริ่มทึม มามันมาอีหลาอีนางเอ้ย สูตรพ่อมินี่ได้พี่น้องอันนี้ ให้มันตกเกาอย่าเน่าตัวเดียวเด้อ มันมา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  มาพี่น้องโอ้ยใส่ลงกัน โอ้ยอะเกาะยังไง เที่ยง มันแล้วมันแล้วหลังแรกแหกมันกระสือกโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปพี่น้องไป ยามหลังต่อไป ที่สองที่สามมาจังได หืมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ยังยอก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 อยู่นะฮะ ปลายังปลายังพี่น้อง ยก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 อยู่เนี่ย โอ้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ ตัวใหญ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เนี่ยโอ้ ปลดออกก่อนพี่น้องเอ้ยกินลึกไปจังเนี่ย อ๋อบ่ลึกไปได้บ่ลึกไปได้ โอ้ย อุ้ยปักมือพี่น้องเอ้ย ปัดโทษ อึ๊บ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  ปลดยากเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เขาของเขาของ เสียบเหยื่อก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยที่เสียบเหยื่อ เบ็ดเฮากับเบอร์สิบเก้าพี่น้องเอ้ย เสือน้อย ผู้ซอยกับโอ้ตีแต่บลงเฮือนพี่น้องเอ้ย มาน้ำรวดโถ่มีดำก็มา เสียงดิ้นบลาบบลาบพี่น้องเอ้ย จักมันเสียงอยู่ไสเด้อ นี่แต่เสียง ป่าถึกเบ็ดบ่รู้ว่าป่าดิ้นอยู่ในน้ำ โอ้พี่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 น้องพี่ เสือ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  อุ้ยปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง โดนแล้วโดนแล้วพี่น้อง ปลาดุกไงปลาดุกไง ว้าย ปัดทิโทพี่น้องเอ้ย พอดินบลึมลึม ปลาเสือน้อย ดื้อดื้อดื้อ เสือน้อยอุ้ยซอยกันได้พี่น้องเอ้ย นี่ เสือน้อยเนี่ยออก มาพี่มาพี่ นี่พี่น้องเลย อืม เริ่มเทิมเริ่มเทิม เขาของก่อนพี่น้องเอ้ยมาแล้วมันนี่ กึบอืม เสียงดิ้นบลึมบลึมบลึมอยู่ นึกว่าปลาคอ ไปดิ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  บ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าโถหมักเบ็ดจุลา เห็นบ่พี่น้อง อืม หมักเบ็ดจุลาเลย ปางสร้างเลยป้าโถ เกือบได้พี่น้องนี่ มาบ่ทันนี่มันเสียใจเลยเด้อนี่ โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่ <laughs> หากเบ็ดจุลาพี่น้องเอ้ย อ่ะขึ้นสภาพเดิมละ เสียน้อยเสียน้อยบังกล้องลูกเอ้ย บังกล้องอย่าบังกล้อง เสียงดิ้นบลึมบลึมบลึมนึกว่าอัน ปลาข้อถือหลังพี่ได้ผิดคิดว่าพี่น้องเอ้ย เลี้ยวหาผัดโบเห็น มาถือมาถืออยู่หลังนี่ เอ้าหมันแล้วพี่น้องหมันแล้ว มันแล้วมันแล้วมันแล้ว เบิ่งเบิ่งโอ้ยหลังนี่หมันเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่นี่หมันเลยเนี่ย ปลาเขานาปลาเขาใหญ่ มึงแปลงแล้วกัน เดี๋ยวบรุษไปก่อนพี่น้องเอ้ย มันแล้วมันแล้ว เสียงดิ้นบลึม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  เอาใส่สีต่ำๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปเลาะไปอีกพี่น้องเอ้ยมวนมวนมือนี่ หืมพี่น้อง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว สงสัยตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่ โอ้โห สูเบ็ดขนาดเลย นี่พี่น้องเอ้ย มันแล้วมือนี่มันแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว นี่พี่น้อง เห็นบ่ เอาของก็เด้อพี่น้องเด้อ กินเลิกๆพี่น้องเว้ย มึงมึง โอเค หมานเลยเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ถ้ามักคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อมินนี่เฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันพี่น้องเอ้ย มวนแล้วมวนแล้วหมานแล้วมวนนี่ เอาใส่อีกสักก่อน ไป ยามไปอีกพี่น้อง เป็นยังไงหลังนี่พี่น้องเลย โดนหรือบ่โดน โดนนี่พี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว ป่ายังดีพี่น้องเลย มึงมึงมึง ของหักหยา โอ้ลุดแท้ๆลุดแท้ๆ ปลาดุกปลาดุก อืม โดนอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก งานบ่พี่น้อง ปลาดุกแต้มที่สาม กรึบ เปิดคมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดูกรึบ ร้อย เหยื่อใส่อีกก่อน สุดยอดพี่น้องเอ้ย มันแล้วมันแล้ว มา ใส่อีกสักก่อน รอบแรกใกล้อยากเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เนี่ย ยังบ่เหลือเหลือบ่หลายหลัง ก็เบิดแล้วรอบแรกนี่ เอาตัวโน่จักเป็นยังไงคือเงียบเงียบแท้ตัวโน่นี่ ไปพี่น้องเลาะไปอีกเนี่ย อืมปลาคอพี่น้องปลาคอ คอยเฮ้ยคอยคอย เอาเอาขี้เดือนออกเด้อเอาขี้เดือนออกเด้อ เอาขี้เดือนออกแต่เบ็ด
เป็นไง
นี่เอาสิเอาปลาคอให้เจ้าเบิ้ง เดี๋ยวให้บอกพี่น้องนะ ตัวใหญ่เติบเลยนี่โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วตัวน้องเอ้ย
เจ้าคิดว่าเฮาเลย
เสียดายเด้ สิตัวนั้นได้เห็นน้ำกันอยู่นี่
เสียดาย
ไปพี่น้องไปเลาะไปอีกโอ้ยเสียดายดิตัวน้องเอ้ยว่าสิให้ตัวน้องคิดเอาอยู่ เด็กตัวละรอบแรกเนี่ย
สาม
ปลาเค็ง
อืม
มัดสาม
อืม
โอ้
จะรักก็โหลด
อืม ยังได้กระลุดเนาะเดี๋ยวจังเลาะขึ้นมาเออใช่เท่านี้แหละหนู เออเออปักไว้โลดจะนั้นมากิน หมดลงใส่ตำก็ได้ก็ได้
ฮักกู้เดินเลยลงมา
ฮะ
ขาลงฮักกู้
กูมาเลย
อืมจับเลย
เอาบ่ไหวเขายังเลาะย้ำเศร้าบ่
ฮะ
ไหวย้ำเศร้าเด้
เออ
ฮะ
เจ้าสิไหวบ่
ไหวอย่างนั้นเลย
ไหวเอาไป
เดี๋ยวจังยามขึ้นจังเมื่อเลย จังน้อยสักก่อน ยามกลับขึ้นเมื่อแล้วก็เมื่อเลย เอาพี่น้องเนาะยาม ลบขึ้นรอบ สองพี่น้องเนาะยามรอบแรกสุดแล้วก็พักผ่อนจังหน่อย ยามรอบสองยามกลับขึ้นบัดนี้ ย่างมาครึ่งทางเลยพี่น้องเลยห้างก็สิถือนะโธ่พี่ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว อุ้ยดุกดักดุกดักดุกดักแล้ว เอ้า ถือเบ็ดไปจักเถอะนะ คือดินแห้งแท้ พี่น้อง อุ้ย นี่พี่น้องเอ้า ขาทางกล้องก็ได้คือหุบเขานะพี่น้อง แบบนึงเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บโอ้ โดนแล้วตัวนี้พี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่าอ้วน นี่ ตัวใหญ่แต่อ้วน กรึบ โอ้ เอาแบบบ่หักเงียงเลยพี่น้องเอ้ยกรึบกรึบกลับมันมามันมา น้องโตโน่ว่าเงียบมื้อนี้เพิ่นว่า ได้แต่ปลาเค็งพี่น้องน้องโตโน่ประมาณเดี๋ยวถารอรุ่นย้ำเศร้าน้องโตโน่ว่า ไปใส่อีกสักก่อน โอ้ยมันแล้วมันแล้ว รอบที่สองตัวแรกแหกมัน ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ คือนวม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 อีกแล้วพี่น้องเนี่ย ปลายังเด้เนี่ย ปลายังพี่น้อง โอ้ปลาเข็งไงปลาเข็งไง โอ้โทษโทษโทษพี่น้องโทษ โอ้กินเลิกเลยพี่น้องเนี่ย ปลาเข็งคำ กินเลิกขนาด โอ้ปวดบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยเอา เด้พี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็งเอามันมันพี่น้องมัน ไปรอไปอีกพี่น้อง แถมแถมแถมพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกทีมาหอดเงินเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง ผลงานให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้มีแต่กระปูแท้นะ คลึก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  อ้าวมันกระปูนี่ปลาตายหมดแล้วบ่เนี่ย ปลาดุกใหญ่บ่อยากออก ปลาดุกใหญ่บ่อยากออก อืมปู ปลานุ่ยบ้านปลานุ่ยนะอึดพี่น้องเอ้ย อึดกระปู อึดกระปูเพิ่นว่า ก็เลยเสียนเอาไปฝากเพิ่นพี่น้องเนาะวัดลงมือหน้า จะเสียกระปูลงไปฝากเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ย พอได้ปนได้แก้วอยู่ มันมันพี่น้องเนาะมันปลาดุกใหญ่ ทั้งกระปูหน้าพร้อม โอ้ตัวใหญ่ดีพี่น้องเนี่ย เชื่อแต่บ่อยากตุ้ยเพิ่นเลยหัวใหญ่ซื่อ โตอยากจ่อยพี่น้องเนาะต้องใช้หักก็ได้ลูกบ่จัก บ่ทันได้เติมให้น้องโตโน่ซะแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเช้าบ่ได้จังสิเติมให้น้องโตโน่คันเพิ่นบ่ได้ก็ได้ เฮาก็ได้จักตัวเนี่ยปลาดุก หนึ่งสองสามสี่พี่น้องเอ้ยปลาดุกสี่ตัว กับปลาเค็ง ห้าหกตัวบ่เนี่ยหลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ เวลามื้ออื่นเวลาพี่น้องเอ้ยยังว่ากันอีกเนาะ มาลุ้นกันอีกยามเช้า ว่าสิมันหรือบ่มัน มื้อเช้ายังสิเติมให้น้องโตโน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนกลางคืนยังพันได้เติม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปกไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี